เรื่องย่อละครเรื่องแม่เลี้ยง อี พี ที่ สิบเก้า เสนอเป็นตอนจบ ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม มิรินรับบทโดยอุ้มอิษยา สงสัยว่าดอกไฮเดรนเยียเกี่ยวข้องอะไร ทำไมณิชมนที่รับบทโดยซีนภัทรากรถึงได้พยายามส่งซิกให้เธอ เธอจึงไปดูที่บ้านของณิชมนให้แน่ใจ จนพบกับกล่องเก็บของบางอย่างที่อยู่ใต้ต้นดอกไฮเดรนเยีย ภูวินทร์รับบทโดยโบ๊ทธารา โกรธมากที่ถูกมิรินข่มขู่ด้วยหลักฐานเด็ดจึงได้ส่งบอมที่รับบทโดยเก่งชัชวาลตามไล่ล่า ส่วนดารินการรับบทโดยลีน่าและลีนา ก็ได้ตัดสินใจที่จะหยุดความชั่วร้ายทุกอย่างของภูวินทร์ด้วยตนเอง เพราะดารินการรู้แก่ใจดีว่าภูวินทร์ฉลาดเป็นกรด อย่างไรก็ต้องหาทางเอาตัวรอดไปได้แน่นอน คนชั่วอย่างภูวินทร์ไม่สมควรที่จะลอยนวล ดารินการจึงจำเป็นที่จะต้องหยุดภูวินทร์ด้วยน้ำมือของเธอเอง บทสรุปสุดท้ายใครจะรอด และเวรกรรมจะทำงานเร็วอย่างที่ทุกคนหวังไว้หรือไม่ ต้องติดตามรับชมตอนจบของแม่เลี้ยงออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus